ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรานะครับแขกันมาแล้วกับ ประเพณีสงกรานต์ประเพณีที่สำคัญของคนไทยนะครับและยิ่งสำคัญยิ่งคือปีนี้เนี่ยรัฐบาลเองนะครับน่าได้ส่งเสริมเพราะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้จัดงานสงกรานต์เรียกว่ามาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ อ่าต้อนรับ มรดกโลกกันน้องยอม ในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับมีกิจกรรมบันปลื้อบ้างวันนี้ที่ผมแกะประเด็นได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีรวมแกะประเด็นในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบอกเกียงสวัสดีครับยิ่งอองครับและก็ท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ครับต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับแน่นอนและเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับกิจกรรมสำคัญพันนี้ก็ต่อเนื่องมาทุกปีนะครับท่านนายก
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ปีนี้ผันพรื้บ้างครับ
ปีนี้เราส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยตอบสนองนโยบายรัฐบาล
อืม
ให้ส้มกับถีเป็นการประกาศรับรองจากมรดกโลกนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นการเผยแผ่สาระ สำคัญของประเพณีสงกรานต์
ครับ
และก็ต่อเนื่องโดยขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ
ครับ
เราได้จัดให้มีงานสงกรานต์สี่วันสี่คืน
โอ
อืม
คือตั้ง้แต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้า และก็จะเป็นทำให้เกิด ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
อืม
นะครับตามแนวนโยบายของรัฐบาลสามารถต่อยอดไปสู่เรื่องเศรษฐกิจของชุมชน
ครับ อืม ครับ
จะมีเม็ดเงินมาสะพัดและก็ทำให้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะเรามีการตั้งเป้าไหมคะท่านนายกว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยในเมืองสุราษฎร์ธานีของเราจะมีนักท่องเที่ยวมากขนาดไหน
ครับ
คือปีที่แล้วเราก็มีคนเยอะนะครับเยอะมา
ค่ะ
เราวัดกันเป็นพื้นที่นะครับปี
ค่ะ
อืม
ที่แล้วเนี่ยสะพานนาริเต็ม
อืม
ปีนี้ก็ทึกกะยะจะให้หล่อนออกไปถึง
<laughs> ปีนี้ให้หล่อนนะปีที่แล้วเต็มปีนี้หล่อนไปเลย
ครับ <laughs> ครับให้หล่อนออกไป
ค่ะถ้าเกิดยังจำได้ปีที่แล้วเนี่ยคนและน้ำกันนุกแค่สะพานอาริตรงนั้นนะคะทีนี้มาถึงในปีนี้กันมั่งค่ะเราจัดตรงพื้นที่เดิมไม่แล้วก็ไฮไลท์ของปีนี้กิจกรรมคืออะไรมั่ง
เออ
ครับพื้นที่ในการจัดนะครับ ในวันที่สิบสามเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถกำหนดพื้นที่ได้เพราะเป็นวันมหาสงกรานต์
อืม ค่ะ
อืม
ตรงไหนเขาก็เล่นสงกรานต์กัน
อืม
แต่ในวันที่สิบสอง สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเราประกาศว่าในซอยจุฬา
ค่ะ
ถนนบานดอนและก็ถนนซี่สุราษฎร์ก็คือ
อ๋อ
ถนน หน้าวัดกลางเกานะครับ
ค่ะ
สามแห่งที่เป็นถนนที่สามารถจะ จัดการสงกรานต์เล่นสงกรานต์กันได้เพื่อความปลอดภัยถ้า
อืม
อืม
เกิดว่า ชาวบ้านขับรถอยู่นะครับแล้ว
คือ
ค่ะ
เด็กไปซาดรถลมยุ่งครับ
อ่าแต่นี่เป็นเป็น
ก็เลยประกาศเป็น
อืม
ซอยเลย
พื้นที่เสีย
เป็นซอยตรงนั้นเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าซอยกรอกจุฬาซอยแถวนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสามสี่ซอยนั้นกลายเป็นพื้นที่เล่นตั้งแต่
ครับ
อืม
สิบสองถึงสิบห้าเลย
สิบสองถึงสิบห้าครับสี่วัน
สี่วัน
ค่ะ
วันที่สิบสองเราจะมีกิจกรรมเปิดงานนะครับ
ครับ
ให้ทุใจวัยรุ่นผาใต้บ้านเราก็ใช้บอเบิ้ลสามร้อย
อ่า
มาเปิดนะครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เพลงลูกทุ่งเพลงบ้านเรานะครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นพื้นฐานก่อนเดี๋ยวปีนี้ให้ลองแลดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าตอบรับอย่างไรแล้วก็ส่วนที่เรือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็จะให้วัยรุ่นเปิดแผ่นกัน
อ
ฟรี
ใจ
ืม
สไตล์ไปนะ
ดีเจครับใจดีเจ
ใช่ดีเจ
อืม
ก็ก็มีเพลงมีสนุกกันบริเวณสะพานนฤทธิ์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้กระเนืองแน่น
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยนะครับ วันที่สิบสามนะครับ
อืม
หกโมงเช้าจะมีการตักบาตรและก็ประกาศประเพณีสงกรานต์
ค่ะ
อืม
แล้วก็โดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
แล้วก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามธรรมเนียมประเพณีไทย
ครับ
มีขบวนสงกรานต์ประมาณ
อืม
อ่า
ยี่สิบขบวน
ท่านท่านหลายนิดหนึ่งวันที่สิบสามเนี่ยเราเราทุกๆปีเราหลายกิจกรรมนิดหนึ่งครับตั้งแต่เช้าเลย
ออกจากเทศบาล ครับใช่ครับ
เช้านี้
วันที่สิบสามเราหกโมงหกโมงเช้า
ครับ หกโมงเช้า
ค่ะ
จนกระทั่งถึงเที่ยงเรามีพิธีเปิดมีพิธีประกาศมีขบวน
ถึงเที่ยง ครับ
อืม
แห่สงกรานต์นะครับส่วนวันเย็นหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มในวันที่สิบสามเหมือนกัน
อ่า ครับครับ
นะครับก็จะมีงาน
อืม
งานสงกรานต์ก็คือ
อืม
งานบันเทิง
อ่าบันเทิง
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
ในส่วนในวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้า
ครับ
ตอนเย็นนั้นมีงานทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วไปสนุกกันได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ที่
ครับ
อืม
ตั้งนี่จะเป็นพิธีนิดนึงเราตั้งกระบวนกันที่เทศบาล
ครับ
อ่าลงโพ ต่างๆครับ
พันนี้ครับว่าเช้าหกโมงเราทำพิธีพระ
ครับ อ่า
ค่ะ
ที่ตรงท่าเรือเกาะ
ครับ
เสร็จแล้วพอว่าทำพิธีพระเสร็จตักบาตรเสร็จวิ่งไปเทศบาลครับเดินแถวมา
อ่า อ่
อืม
เดินแถวมา
า
มาถึงก็มาประกาศสงกรานต์
ครับ
เล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ การรดน้ำดำหัวส่งน้ำพระอันนี้คือ
อืม อืม
เปิดงานสงกรานต์
อ่าของวันที่สิบสามนะครับ
อืม
ครับ
กิจกรรม
สิบสามนี่เรียกว่าทั้งวันแล้วอ่า
อ่า ทั้งวันทั้งวันนะครับ
ทั้งวันครับทั้งวัน
นะคะแต่ว่าสิบสอง
อืม
สิบสี่ สิบห้าก็เป็นตามจุดที่เราได้จัดให้เล่นกันไว้อ่านะคะ
ครับ เหมือนกันครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่
อืม
สิบห้าในช่วงเย็น
ในช่วงเย็นนะ
อ่า
ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนี้เหมือนกันทุกวัน
อ่า
เหมือนทุกวัน
ค่ะ
นะครับมาเลย
อืม
ก็จะได้รวมสนุกกัน
มาให้ลอนๆกันได้เลยในปีนี้นะคะ
ครับ
สี่วันกันเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งงานในปีนี้ค่ะท่านนายกคะเราได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างในการจัดสงกรานต์ปีนี้
ครับปีนี้เป็นพิเศษกับหอการค้าเขาเขามารวมจัดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปกติเราก็มีอยู่แล้วหน่วยงานราชการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจตำรวจท่องเที่ยว
อืม ครับ อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวททท
อืม
กีฬา การกีฬา
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
ค่ะ
รวมกันอยู่แล้วโดยปกติแต่ปีนี้ข้อการค้าซึ่งเป็นภาคเอกชนมารวม
ครับ อืม
แล้วก็จัดกิจกรรมกัน
ครับ
นะครับ
เรื่องของการจัดสถานที่ให้เล่นน้ำครับวันปีนี้ไฮไลท์เรามีการเปลี่ยนไปพันธุ์พืชบ้างครับ
อืม
เพื่อความปลอดภัยครับเราใช้ รั้วกันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
อ๋อ
เมื่อเมื่อปีที่แล้วเรา ให้เล่นโดยอิสระเสี่ยงหมาครับ
อืม
แต่ปีนี้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าคนมามาจริง
ค่ะ
เราก็จัดเป็นล็อกแล้วก็ใครอยู่ในล็อกไหนก็อยู่ในล็อกนั้นห้ามข้าม
อืม
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอารถขอมาตั้งข้างๆให้ได้เห็นว่าเป็นที่พักถ้าเกิดว่ารบกันเป็นที่พัก
<laughs> ถ้าเกิดว่าเราก็
แล้วเราประกาศครับว่าถ้าใครมีเรื่องกันเราหยุด
เออ
อ่า
ครับ
เออยึดเลยไม่
หยุดทั้งแมทเลย
ครับหยุดทั้งหมดเลยแล้วก็
อ่า
อ๋อ
ใครที่มีเรื่องกันเอามา
อ่า
แล้วก็ให้เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดล้านเจ็ด
เอาทำ
ขาจะนานลานเจ็ด
ค่าจัดงานล้านเจ็ดครับ
ถ้าไม่พร้อมอย่ามีปัญหานะ
<laughs> เราพี่จบเลย
ครับ
เออ
ถ้าถ้าหนาทางการเงินไม่ค่อยคล่องเท่าใดอย่าเดี๋ยวมีเรื่องในวันสงกรานต์
ไม่พลื้อครับช่วงนี้ย่างลงเจ็ดแปดสิบครับได้
เอาอย่ามีเรื่องว่านะคะงานคลืนคลืนคืนเครงงานประจำปีของเรานะคะอ่ะแล้วก็เนี่ยเรามีการเรียกว่าเรามีการทอดบทเรียนนะท่านนายกนะปีที่แล้วเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนปีนี้มาทำให้ดีกว่าเดิมทีนี้ในปีนี้มีสิ่งที่กังวลใจหรือว่าอยากจะฝาก
ครับผม ครับ
ถึงผู้ที่จะมารวมแรงสงกรานต์ของเราผันพรือมั่ง
งานปีนี้ที่ผมเน้นย้ำเลยก็คือเราต้องใช้น้ำประปาในการเล่นสงกรานต์
ค่ะ
ของเทศบาลเตรียมถังขนาดใหญ่
อืม
ประมาณแสนห้าหมื่นลิตร
อืม
อืม
ครับ
นะครับ ต่อกันได้แสนห้าหมื่นลิตรเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยลอดรถวิ่งมาส่งลอด
ค่ะ
นะครับไปรับน้ำมาจาก
อืม
วัดโด
อืม
วิ่งมาเติมลอดนะครับเราไม่ให้ใช้น้ำ
ไม่ได้เอาน้ำน้ำคลองอ๋อ
น้ำคลอง ครับแต่อาจจะมีเอกชนเขาใช้เราห้ามไม่ได้เพราะ
อ๋อ
อืม
อืม
มันเป็นประเพณีสงกรานต์
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหลือเล่นนะครับเล่นตรงไหน
อืม
อุโมงค์น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
อ๋ออันนี้กำลังจะถามว่ามีวงน้ำไหม
นะครับ ครับอุโมงค์น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเล่นเอาเลยครับ
อืม
อ่า
แล้วก็ ปีแล้วผมขึ้นไปชีดเองพ้นเพราะว่า เราเตรียมไม่ทัน
ครับ
นะครับขึ้นไปพ้นรถชีดกันนุกกันครับรถ
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็อาจจะเพิ่มเติมให้เอารถดับเพลิงมาชีดกัน
อ่าคิด
อื ม
ลองดูสถานการณ์นี้
เป็นน้ำสะอาดนะครับ
ต้องน้ำประปาครับ
เป็นน้ำประปาที่เราเตรียม
น้ำประปา
ครับ
ไว้
ครับ
อืมนะครับอ่ะเรื่องของแนวทางในการพัฒนาของเทศบาลกันบ้างโดยเฉพาะการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับท่านนายกครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เออ
การในการท่องเที่ยวของเราเราก็มีงานกิจกรรมมาต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก็จะสงกรานต์แล้วก็คือคือหลายขึ้นมาจะปีใหม่ตรุษจีน
อืม
อืม
สงกรานต์แล้วก็ งาน ชักพระ
จากปลาจากปลานี่งานเยอะเลยนะ
นะครับครับ
ครับ
งาน งานสงกรานต์ที่เราเตรียมไว้เพิ่มเติมอีกนิดนึงตอนนี้เราปลูกดอกทานตะวันไว้ที่ เรือนจำ
ครับ
นะครับ
อ๋อได้เข้าออกบ้านแล้วไหมตอนนี้ทานนายก
ก็ ครับก็ต้องไปชมกันนะครับไปชมกันดอกทานตะวันลากซี่มีดอกบานชื้นดอกดาวเรืองเป็นปกติทำไมถึงมีดอกบานชื้นดอกดาวเรืองเพราะมันเป็นเทศกาลของเรา
อ่า ค่ะ อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนของเราพอได้สวยงามมาสวยมา
ค่ะ
นะครับก็เลยตัดใจไม่ได้ก็ให้มีนะครับ
<laughs> มันเลือกไม่ได้นะ
สวยกับมันสวย
<laughs> สวยทั้งเพศต้องโชว์ทั้งเพศนะ
อ่าครับใช่
อืมทีนี้นะคะนา เรือนจำเรือนจำกลาง
ได้ได้จำเก่า
ครับเรือนจำเก่าครับเรือนจำเก่า
เกาอ่า ผ่านไปเห็นบ้านแล้วช่วยไปชมกันได้
อ่าครับ
อ่านะคะทีนี้ค่ะพูดถึงสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยมีจุดเด่นทางวัฒนธรรมที่สำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะที่เราจะพัฒนาต่อไปเพิ่มๆมั้ง
วันนี้เราเพิ่มเติมด้วยการภาพวาด
อ่า
ในซอยนะครับ เพิ่มด้วยการมีรถรางนำเที่ยวนะครับ
อืม
อืม
เพิ่มด้วยการมีหอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับ
ครับ
เพราะว่า เราจะมาสะพานอาริตบางคนไม่รู้จัก
อืม
ก็ต้องมีหอนาฬิกาผ่านมาก็เห็นเป็นที่
อ่
อ่าเห็น
รู้
า
ว่าเนี่ยพอเห็นห่อนาฬิกาถึงสะพานนาฬิถึงแล้ว
ครับ อ่าใช่
ครับ
อืม
ครับเราเพิ่มเติมไปหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นส่วนสาธารณะอีซ่องแห้งอีสามแห้ง นะครับแห่งหนึ่งก็คือที่
ค่ะ
ทาทอง กำลังกำลังรอแบบ
ครับ
ที่เรือนจำ
ค่ะ
ก็กำลังรอแบบและก็ภูกองควายตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าด้วยกระบวนการขั้นตอนในการจะซื้อจัดจ้างและเพิ่มเติมก็คือบึงคุ้นทะเลตอนนี้
อืม
อืม
เราออกแบบอยู่แล้วก็ให้ พัฒนาโดยอาสมสิ้นนะครับอาสมสิ้นออกแบบ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่างออกแบบที่ฝีมือ เราก็รอกันอยู่นะครับอันนี้คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราใน
อืม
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 รอบนี้
ค่ะ
นะครับอ่ะเร่งท่องเที่ยวแล้วนะครับนะ
อืม
อ่ะวันนี้เนี่ยเทศบาลก็เป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้ความรู้สึกมันปลื้มบ้างกับที่ได้เป็นส่วนรวมในการพัฒนานี้
คือคือ เทศบาลเองนะครับก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารสอทอข้าราชการทุกคนนะครับ
อืม
ชุมชน ทุกคนดูแลเทศบาลกันอย่างเต็มที่นะครับในตอนนี้ให้ความร่วมมือ เบาเกลียงกับยิ่งออมก็สังเกตเห็นว่าเรื่องความสะอาดก็ดีเรื่อง การก่อสร้างการดำเนินการเรากำลังกำลังทำกันอยู่นะครับอันนี้คือหลักแต่ว่า
อืม
ทุกฐานที่อยู่ในเทศบาลทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ประทับใจนะครับ อย่างอย่างเช่นรอบนี้นะครับมีหอการค้า
อืม
มี เอส เอ็ม อี นะครับ
ค่ะ
ครับข้ามมา
กับผอ.เข้ามาช่วย
อืม
แล้วก็ สภาสภาอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยถือว่าเป็นการบูรณาการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงแรมนะครับเข้ามาคุยกันว่าประมาณเดือน พฤษภามิถุนายนนะครับ
ค่ะ
เราจะจัดงาน ฟู้ด ซีฟู้ดแอนด์ฟรุตนะครับเรา
อ่
อืม
รอจังว่าที่
า
ให้มันมีผลไม้มีอาหารที่มันอุดมสมบูรณ์เราก็จัดงาน
ครับ อืม
seafood and fruit คุยกันอยู่นะครับ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าของสุราษฎร์เราจัดงานสงกรานต์เสร็จแล้ว
ครับ
ก็ไปงานชักพระเลย
มันนานเนาะ
ช่วงนี้
มันทิ้งช่วงไป
ห่างกันนะ
อ๋อ
นิดนะ
ครับเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาถึงมิถุนาอาจจะมีการจัดงานวิ่งงานจักรยานงานอะไรสักงานหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งก็คุยกันอยู่กับ การกีฬานะครับ
ครับ
แล้วก็งาน กรกฎาถึงสิงหาจะจัดงาน Seafood and Fruit สักงานหนึ่ง
อื
อ่าได้กินผลไม้
นะครับ
ม
ของดีบ้านเราเลย
อ่าครับแล้วก็ต่อมาก็คืองานชักพระเลย
นะครับ อ่า
อันนี้ก็คือต่อเนื่อง
แต่ไม่
แต่ว่าผมพยายามจัดแล้วนะครับ ช่วงนั้นต้องดูจังหวะนิดหนึ่งฝนตก
ค่ะ อ๋อหน้าฝนพอดี
<laughs> เออนะพูดพอดีนะ
ใช่ครับข้าวหน้าฝนพอดี
อ่าเดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะในกิจกรรมที่ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้จัดต่อเนื่องว่าหลังจากเนี้ยจะมีอะไรมาให้เราได้ไปเที่ยวไปชมกันมั่งสุดท้ายค่ะท่านนายกได้ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนและมาเที่ยวสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ต้องคว้าพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นเจ้าภาพได้ช่วยกันดูแล นักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมกันมีความภาคภูมิใจในประเพณีสงกรานต์ที่ยูเนสโกได้มอบประกาศนียบัตรรับรองประเพณีสงกรานต์ให้เป็น งานที่ติดอันดับ เป็นภูมิปัญญาของโลกนะครับ
ค่ะ ครับ
เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะฝากพี่น้องชาวเทศบาลทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพที่ดีส่วนเทศบาลเองนะครับจะพยายามรังสรรค์กิจกรรมนะครับ
อืม
และก็ การท่องเที่ยวต่างๆให้สมกับที่เป็นเทศบาลนครนะครับ
ผมเอาละครับวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับมาเชิญชวนเที่ยวสงกรานต์นะครับสิบสองถึงสิบห้าเมษายนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณท่านนายกมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณบาเกียงขอบคุณที่ออมนะครับ
ค่ะ